โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผมโกบิง Channel แล้วก็ผมนะฮะริว ก่อนอื่นก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่า ไปประมาณ1สัปดาห์พอดีติดงานที่โรงเรียนนะครับ ก็แค่นี้1สัปดาห์เองทนกันได้อยู่แล้วแหละนะทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทนกันได้ ขนาดในช่องที่ขึ้นต้นด้วยตัว G แล้วลงท้ายด้วยเลข1ยังทนกันได้เลยผมก็ต้องทนได้แหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปในโหมด Duo Race นะเป็นโหมดใหม่ที่เข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแต่เพิ่งเปิดมาให้เล่นจริงๆในวันนี้นะก็คือวันนี้มันคือวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นะฮะทุกคน ก็โหมด Duo Race นะก็จะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับ แข่งรถนั่นเองซึ่ง มันจะสุ่มตัวมาให้ประมาณ14ตัวนะ แล้วเราก็จะสามารถกดเลือกได้มันจะไม่เชิงว่าสุ่มไปเลย นั่นแหละทุกคน ตัวโกงๆก็จะเป็นพวกตัวที่ไปฟลิวได้นะแล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็นกรณียกเว้นก็คือชักหน้าที่สามารถล้างตอนเริ่มเกมมาได้เพื่อนร่วมทีมของเรากดวูของมาด้วยนะ ผมจะเล่นไอริแล้วกันเพราะว่าดูจากตัวที่ผมได้มาเนี่ย ช้าจริงๆ <laughs> มีแต่ตัวที่แบบช้าๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอริพลิ้วสุดในนี้ละ ไอริก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างเก่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูที่ตัวเกมกันเลยนะครับ โอเคก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคนซึ่ง map มันก็ยังเป็น map ของ55นะ โอ้เดี๋ยว <laughs> เรียบร้อยทุกคนเราเจอตีชักนาแล้ว ชักหน้ามันก็โกงอย่างนี้แหละครับทุกคน มาดูกันว่าเราจะตามชักหน้าทันไหมความเร็วของชักหน้าเป็นโน้ตหนึ่งจริงๆอะ เฮ้ยไปเลยเพื่อน <laughs> คือหมวดนี้นะมันจะมีให้ขึ้นรถกับ พอ ขึ้นรถเนี่ยก็สามารถจะขึ้นรถของเพื่อนได้ด้วยนะ ก็เมื่อกี้นี้ก็โชว์นะถ้าเราขึ้นรถของเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะสามารถกดบูทได้ด้วย เดี๋ยว เรามีทางลัดของเราอยู่ นี่ถือว่าเรามาได้เร็วนะเพราะว่าตีชักหน้าเขามา เรามาทันตีชักหน้าด้วย จะแซงแล้วโอ้โหตอนนี้แซงแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อนตอนนี้ผ่านไปรอบหนึ่งแล้วต้องวิ่ง2รอบนะถึงจะชนะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเป็นที่1ฮะกับเพื่อนลิงของเราแหมวิ่งเร็วจริงๆ ก็จะมีกล่องให้เก็บตามทางด้วยนะโหมดนี้ ของก็จะมีหลายรูปแบบทั้งยิง missile ใส่มีทั้งปา smoke แล้วก็ skill ใส่คลิกไหนไม่รู้ดิตอนนี้วิ่ง speed drifter ตรงนี้เพื่อน stun ให้ตอนนี้กด boost ไปหนึ่งทีด้วย nitro ของเขา พุ่งไปรอบที่หนึ่งและลิงมีการขึ้นรถไปหนึ่งจังหวะ ตรงนี้ drift ไปหนึ่งทีเพื่อนปล่อยเลยโอเคสวยมากเพื่อนเพื่อนคนนี้ค่อนข้างรู้งานแล้วตรงนี้เราวิ่ง เก็บกล่องไปหนึ่งทีเป็น flicker ฮะ stun โดนตอนนี้พุ่งได้สองรอบ มันวิ่งมาแล้วฮะ ตรงนี้กดรถไปหนึ่งทีลิงขึ้นมาและเรียบร้อยฮะเป็นที่หนึ่งครับ การเล่นก็ประมาณนี้นะวิ่งรอบ map ไป เป็นโหมดที่ใช้เวลาเล่นไม่ค่อยนานนะประมาณ1นาทีกว่าๆได้ ประมาณ1นาทีครึ่งฮะซึ่งดูเหมือนว่าคลิกไหนตรงนั้นก็จะยืนนิ่งไปแล้วนะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเข้าเป็นที่หนึ่งแต่ถ้าเพื่อนเรายังไม่ได้เข้าก็จะแพ้อยู่ดีนะแต่อันนี้เราเข้าพร้อมกัน2คนเลยนะ ทั้งลิงทั้งไอริก็เราได้ที่หนึ่งไปนะในเกมนี้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยฮะเพราะว่าตามความเร็วของแมปด้วยแหละ นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ73 Subscribe ด้วยนะครับ